วัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เจจะพาทุกคนเนี่ยไปมอกันเออดูซิว่าจากบ้านเจแล้วไปมอเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่มันใช้เงินเท่าไหร่แล้วมันแบบมันเหนื่อยแค่ไหนต้องบอกก่อนว่าบ้านเจอะอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะบ้านเจอยู่หนองแขมแล้ว <laughs> อย่าบูลลี่ได้ไหมคนอยู่หนองแขมก็มีหัวใจตอนช่วงเข้ามหาลัยแรกๆใช่ไหม เพื่อนก็ถามกันว่าแบบมันเหมือนเป็นคำพูดชิดแชทเล็กๆระหว่างเพื่อนกันว่าแบบเฮ้ยแกบ้านอยู่ไหนอ่ะแล้วก็ไปมอยังไงอ่ะตอนนี้เข้ามาอยู่หอหรือยังอะไรเงี้ยเป็นแบบคำพูดเล็กๆน้อยๆอ่ะเราก็บอกว่าอ๋อบ้านเราอยู่หนองแขม เพื่อนก็แบบ หนองแขมนี่ กรุงเทพไหม หนองแขมใช่กรุงเทพไหม คือคืออย่างนี้ <laughs> หนองแขมเป็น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 แขวงหนึ่งเป็นแขวงใช้คำว่าเขตกับแขวงเพราะฉะนั้นเป็นกรุงเทพเนาะ เป็นเป็นเขตหนึ่งในกรุงเทพซึ่งแบบ ไกลหน่อยไกลหน่อยละแบบออกมาจากตัวเมืองไม่ใช่ตัวเมืองเป็นเป็นกรุงเทพฝั่งธนที่แบบ ไกลๆอ่ะแบบจะถึงสมุทรสาครและ นครปฐมแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือหนองแขมที่ที่เราอยู่ คือหนองแขมมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะ เราคิดเองแต่ความจริงคือพอรู้เลยว่าอยู่ที่มอแล้วอะมันก็แบบค่อนข้างไกลคือมันไม่ได้ติด กับรถไฟฟ้าขนาดนั้นไงทุกคนจากบ้านเราอะมี เอ็ม อาร์ ที ที่ใกล้ที่สุดคืออยู่ตรงเดอะมอลล์บางแคเพราะฉะนั้นการเดินทางทุกวันนี้ของเราอะคือเราต้องออกจากบ้านเดินออกไปจากบ้านแล้วก็ขึ้นวินมอไซค์หน้าหมู่บ้านขึ้นวินมอไซค์เสร็จปุ๊บให้วินมอไซค์ไปส่งปากซอยบ้านซึ่งเป็นถนนเพชรเกษมแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปขึ้นรถอะไรก็ได้อาจจะเป็นรถเมล์หรือสองแถวอะไรก็ได้แต่ว่าเราอ่ะมักจะ prefer สองแถวเพราะมันราคาถูกที่สุดขึ้นสองแถวจากหน้าปากซอยบ้านเนาะไปที่ เดอะมอลล์บางแคเพื่อที่จะไป เอ็ม อาร์ ที หลักสองซึ่งเป็นต้นสถานีของ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินเข้าใจปะ <laughs> ไปขึ้นตรงนั้นแล้วไปที่สามย่านเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้เวลากี่นาทีแล้วก็ ใช้เงินเรากี่บาทนะครับปิ้ว คาดหวังว่าจะมีวินมอเตอร์ไซค์มีไหม เขา คือเราสามารถโบกวินมอเตอร์ไซค์อุ้ยฝนตก โอ้ my god ลำบากละ วินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่มีวินอ่ะเราก็ต้องเดินไปรอเขาตรงนู้นเลยนะ อันนี้คือแบบโชคดีจริงๆ
Wait a minute. Who are you?
เอาจริงป่ะ ตอนนี้เรานั่งวินออกมาจนถึงแบบ ปากปากทางแล้วก็คือติดถนนเพชรเกษมแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ถัดไปคือเราต้องนั่งรถไปที่เดอะมอลล์บางแคถูกป่ะ การขึ้นวินมอไซค์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ วัดดวงและวัดใจมากระดับหนึ่ง คือเราก็รู้แหละว่าไอ ว่าไอวินมอไซค์ที่เราเคยนั่งปกติอ่ะมันแบบ ยี่สิบบาทไม่ก็ยี่สิบห้าบาท คือเรารู้อยู่แก่ใจแต่ว่าด้วยนิสัยอะเวลาแบบซื้ออะไรก็ถามว่าเท่าไหร่ถูกปะมันต้องถามอะมันแบบมันต้องถามว่าเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าการที่เราจะไปถามเขาว่าเท่าไหร่ครับ มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้เขา เอารัดเอาเปรียบเรา อย่างวันวันนั้นเจเคยนั่งจากปากซอยบ้านอะไปวิกตอเรีย วิกตอเรียปกติอะนั่งไปมันจะประมาณแบบสี่สิบบาท เท่าที่จำได้อะคือสี่สิบบาท เจก็โบกวินหน้าหมู่บ้านเหมือนเดิม เขาก็ถามว่า เจก็ถามว่าไปวิกตอเรียเท่าไหร่ครับพอไม่ได้ไปบ่อย ไปวิกตอเรียเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่า แล้วน้องเคยนั่งไปเท่าไหร่ คำถามนี้ คำถามเนี้ย มันมันจุกอยู่ที่อก คือไม่รู้ว่าต้องตอบว่าเท่าไหร่ทำไมเราต้องมากดดันกับการขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มารอเอ่อขึ้นรถ สองแถวดีกว่า จริงๆมันก็มีหลาย option ให้เลือกเนาะจาก เพชรเกษมแล้วไปเดอะมอลล์บางแคเนี่ยก็คือมีหลายให้เลือกเยอะอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าสองแถวมันแบบ มันถูกที่สุดอะเออ เพราะว่าก่อนหน้านี้รถเมล์สีแดงอะรถเมล์ที่ไม่แอร์สีแดงอะมันจะราคาแบบหกบาทห้าสิบถูกปะแต่หลังจากนั้นมันก็ขึ้นเป็นแปดบาทแล้ว ส่วนรถเมล์สีชมพูแปดหนึ่งเราเคยขึ้นจากอ้อมน้อย มันจะแปดบาท ตอนนี้แม่งก็ขึ้นเป็นสิบบาทแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่ยังถูกที่สุดอยู่ตอนนี้ที่เราจะหาขึ้นได้อะแล้วเราเพราะว่าเราเป็นคนที่ประหยัดงบในการเดินทางก็คือสองแถวนั่นเองสองแถวมันจะราคาเจ็ดบาททุกคน อืม ก็แบบโอเคสุด ไม่รีบก็คือรอไป เพราะว่าจะได้ราคาถูก มาแล้ว เมียจะเล่าให้ฟังทุกคนคือเรานั่งเลย <laughs> คือเป็นไปเป็นไปได้ไงที่เรานั่งสองแถวเลย เพราะว่าเรานั่งมาแบบหนึ่งล้านครั้งทั่วชีวิตแล้วอะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ สองแถวอะไอ้ตรงป้ายเดอะมอลล์มันจะเป็นป้ายรถเมล์ที่ค่อนข้างยาวใช่ปะแล้วก็เป็นป้ายรถเมล์ที่ค่อนข้างใหญ่รถรถเมล์หลายๆหลายๆหลายๆคันอะแบบก็คือทุกเกือบทุกสายอะจะจอดที่เดอะมอลล์บางแค ขอบคุณครับ แล้วคือปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ ปรากฏว่า โอ้โห ลูกอีนอ
ไม่ตลกเลยนะคะ
So dangerous. <laughs> ปรากฏว่า พอพอรถพอพอมันมาจอดปุ๊บมันก็มีรถเมล์ต่อข้างหน้าหลายคันมากอะจนแบบมันยังไม่ถึงป้ายด้วยซ้ำมาแล้วรถสองแถวมันก็จอดเว้ยแบบต่อท้ายรถเมล์ใช่ปะซึ่งมันยังไม่ถึงป้ายมันด้วยซ้ำอะแล้วด้วยความที่เราเซียนเราแบบเรานั่งแบบมั่นใจเลยเรารู้สึกว่ายังไงเราก็ไม่พลาดอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องจอดที่ป้ายเพราะมันต้องมีคนขึ้นที่ป้ายแน่นอน แต่ประเด็นคือ ทั้งแบบประมาณคนสองคนบนสองแถวที่นั่งอะแล้วรถจะลงป้ายเดียวกันอะลุกออกไปลงแล้วเว้ยแล้วเราก็แบบรีบลุกทำไมอะรีบลุกทำไมอะ รถมันยังไม่ถึงด้วยซ้ำอะเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องจอดอยู่ดี คิดอย่างนี้ไม่จอด <laughs> ไม่จอด เลยไปเลย เลยไปเลย ก็เลยกดลงป้ายหน้าแล้วก็เลยเดินย้อนกลับมาเป็นไงล่ะ ด้วยความแบบ มั่นใจอ่ะเออ <laughs> ตอนนี้เราก็คือมาถึงเดอะมอลล์บางแคแล้วอันนี้คือเดอะมอลล์บางแคเห็นปะ ก็คือเราต้องเดินมาขึ้น เอ็ม อาร์ ที ที่เดอะมอลล์บางแคสถานีหลักสองเพื่อที่จะไปลงสถานีสามย่าน
สถานีบางแค ประตูรถจะเปิดทางด้าน ขอบคุณค่ะ Next station ท่าพระ Station บางแค Train doors open. สถานีต่อไป สถานีอิสรภาพ สถานีต่อไป สถานีสามย่าน ประตู
ถึงจุฬาแล้วทุกคนตอนนี้กำลังเดินไปที่คณะของเราอยู่ซึ่งแบบอยู่ห่างจากสามย่านมิตรทาวน์นิดเดียวเองอะแบบ เดินไม่ถึงห้านาทีอะทุกคนอืม ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่คณะแล้วถูกไหมแล้วเราก็มานั่งที่โรงอาหารเราจะมาสรุปให้ฟังกันว่าแบบ สำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลหรือว่าบ้านไม่ได้อยู่แบบแถวกรุงเทพหรือว่าติด รถไฟฟ้าขนาดนั้นน่ะ การเดินทางมาเรียนที่มอมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นไปได้ไหมแบบเราจะสามารถมาโดยที่ไม่ต้องอยู่หอได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่ายสองสิบห้าถึงบ่ายสองยี่สิบอะเนาะ ซึ่งมันก็คือโดยรวมแล้วว่าสำหรับวันนี้เราใช้เวลาเดินทางมาประมาณชั่วโมงนิดๆรวมตั้งแต่แบบเดินออกจากบ้านมาขึ้นวินขึ้นสองแถวแล้วก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที สามย่านแล้วก็เดินมาถึงเนี่ยคณะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับซึ่ง ถามว่ามันโอเคไหมอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันโอเคถ้าเกิดว่าไม่ต้องทำบ่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องทำสิ่งเนี้ย ทุกวันเช้าเย็นอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยระดับหนึ่งอันนี้ความเสี่ยงส่วนตัวนะแต่ถ้าโอ๊ยพ่อโทรมา ฮัลโหลว่า ฮัลโหล
อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่คณะ
ถามจริงจริงปะเนี่ย
จริงเดินมาดิเร็ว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 แค่นี้แหละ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 โอเคต่อทุกคนพอมันชอบขัดจังหวะมันก็เป็นแบบนี้ทุกคน นั่นแหละก็คือเรารู้สึกว่ามันโอเคถ้าเราไม่ต้องเดินทางมาทุกวันเช้าเย็น ลองจินตนาการนะทุกคนว่าเราอยู่บ้านถูกป่ะแล้วเราต้องเดินออกมาขึ้นวินขึ้นวินเสร็จขึ้นสองแถวต่อสองแถวเสร็จมาขึ้น เอ็ม อาร์ ที ต่อนั่ง เอ็ม อาร์ ที ครึ่งชั่วโมงมาถึงนี่อีกเดินมาอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเองนะมันมันโอเคถ้าเกิดว่ามันไม่ต้องมาบ่อยแต่ว่าถ้าต้องมาทุกวันอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันแอบเหนื่อยไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับน้องๆที่แบบดูคลิปเราอยู่แล้วรู้สึกว่าเราจำเป็นต้องอยู่หอไหมนะบ้านเราอยู่แถวๆเดียวกับพี่เลยซึ่งไม่น่าจะมีใครอยู่แถวๆบ้านเดียวกับเราเพราะว่าหนองแขมเนาะบูลลี่บ้านตัวเองอีกแล้วก็ลองชั่งน้ำหนักดูทุกคนว่าแบบการที่เราเดินทางชั่วโมงนึงกับเสียเงินไปเนี่ยประมาณแบบ อ่ะร้อยนึงต่อวันอะสำหรับการเดินทางอะเราไหวไหมลองคิดคำนวณดีๆนะทุกคนแบบว่าชั่งใจดูว่าถ้าอยู่บ้านกับการมาอยู่หอแล้วหารกับเพื่อนตกเดือนละแบบ กี่พันกี่พันก็ว่าไปอะ แบบไหนมันคุ้มกว่าแล้วเราเองจะไหวไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของแบบส่วนบุคคลมากเลยแล้วแต่คนเลยอะถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ ถึกและบึกบึนมากสามารถเดินทางหนึ่งชั่วโมง ไปมอหนึ่งชั่วโมงกลับจากมอไปถึงบ้านตื่นนอนแล้วมาหนึ่งชั่วโมงแบบชิลๆได้ก็คือ ก็คือทำเลยก็คือโอเคหมดแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยาก ประหยัดเวลาชีวิตขึ้นไม่ต้องเดินทางไกลขนาดนี้ไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้สำหรับการเดินทางไม่ต้องเสีย energy เสียอะไรกับการมามอก็ มีมีอีกหลาย choice ให้เลือกก็เช่นแบบหาหอหาหอกับเพื่อนอยู่แถวนี้หรือว่าเลือกคอนโดที่ไม่จำเป็นต้องอยู่แถวสามย่านก็ได้เพราะว่าแถวนี้มันแบบแพงมากๆเนาะเราเข้าใจก็อาจจะไปเลือกหาแบบคอนโดหรือว่าหอที่อยู่ห่างออกไปหน่อยแต่ว่าติดรถไฟฟ้าที่สามารถเดินทางมาได้แบบเร็วกว่านี้แต่ว่าประหยัดขึ้นก็ลองคิดคำนวณดูเอาทุกคน วันนี้เราก็มาแชร์แค่นี้แหละหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ